สวัสดีค่ะ มาดามหญิงผู้หญิงยุคใหม่นะคะ วันนี้อยากจะเชิญชวนสาวไทยหัวใจยุคใหม่ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ได้แย่ ช่วงนี้ความงามไม่ได้ซบเซา ธุรกิจออนไลน์การค้าขายก็ ไม่ได้เงียบเหงาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครูหนิงอยู่ในโลกออนไลน์ มาหลายปีมาตั้งแต่อยู่เบื้องหลังเจ้าของแบรนด์ เป็นครูเป็นโค้ชสอนการตลาดทุกรูปแบบ YouTube Instagram TikTok Facebook Page นะคะสอนมาหมดทุกอย่างและก็สอนการไลฟ์สร้างตัวตน วันนี้ครูหนิงอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ที่ใช้ครีมบำรุงผิวหน้า และมีปัญหาเหมือนอย่างที่หนิงเหมือนอย่างที่ครูหนิงเคยเจอมาก่อนก็คือ เรื่องริ้วรอยกระฝ้าหน้าแก่ วันนี้อายุย่างเข้า สี่สิบห้า แล้วนะคะ แต่บอกได้เลยว่า เจ็ด วันผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราที่ออกมา นวัตกรรมโดรนค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ขอผิวหน้าของเราค่ะ ที่มีทั้งริ้วรอยปัญหาร่องลึก ฝ้ากระจุดด่างดำทุกอย่าง การไม่ยกกระชับตก หน้าไม่เรียว ไม่วี ไม่กระชับ แก้ปัญหาได้หมด คุณหญิงภูมิใจนำเสนอนวัตกรรมใหม่ตัวนี้มากๆ และต้องการผู้ที่ร่วมเป็นพันธมิตรทำการตลาดเปิดบินเพียงแค่ สิบ ชิ้นนะคะ อันนี้คือสีแดงนี่เป็นเลือดมังกร เป็นนวัตกรรมใหม่ อันนี้สำหรับคนที่หน้าเป็นสิว ส่วนตัวนี้นะคะเป็น ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ ตัวนี้สำหรับคนที่หน้าเป็นฝ้ากระจุดด่างดำ หน้าปวก หน้าป้า หน้าป้า หน้าแก่ หน้าเหี่ยว ช่วยได้หมดเลย ให้ให้เอ่อให้ทุกคนนะคะ ติดต่อคนที่แชร์วิดีโอนี้ที่เป็นแม่มดออนไลน์ เรายินดีให้คำปรึกษา อยากซื้อไปใช้ อยากซื้อไปขาย อยากทำการตลาดร่วมกับเรา เรายินดีสอนฟรีให้ทั้งหมด ติดต่อแม่มดออนไลน์คนที่แชร์วิดีโอนี้นะคะ และมาร่วมเป็นตัวแทนรุ่นแรกติดบริษัท สินค้าเราเปิดตัวปลายมีนานี้ ใครที่เห็นวิดีโอนี้ คุณจะได้เป็นคนที่ได้ขาย เป็นคนแรกในประเทศ อาจจะเป็นคนแรกในจังหวัด และสามารถที่จะต่อยอดสร้างรายได้มหาศาลให้กับครอบครัวของคุณได้ คุณหญิงขอเชิญชวนนะคะ ติดต่อแม่มดออนไลน์ทุกคนไปได้